สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับวันนี้อยู่กับคุณครูอาทิตย์สังวิเศษ ในวิชาประวัติศาสตร์นะครับหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องการสร้างสรรค์อารยธรรมสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราเรียนเรื่องอารยธรรมจีนและอารยธรรมอินเดียนะครับที่มีผลกระทบต่อสังคมไทยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะเรียนเรื่องนี้ครับนักเรียนอิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติที่มีต่อสังคมไทยในปัจจุบันนะครับ นักเรียนอาจจะทราบอยู่แล้วครับ ว่าในปัจจุบันเนี่ยเป็นยุคที่เรียกว่าโลกาภิวัตน์นะครับผู้คนสามารถติดต่อสื่อสารกันได้อย่างรวดเร็วและกว้างขวางผ่านทาง โทรทัศน์นะครับโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตนะครับทำให้วัฒนธรรมของชาติที่เจริญรุ่งเรืองนะครับหรือ วัฒนธรรมของชาติที่อยู่ไกลๆนะครับ สามารถ แพร่กระจายมายังดินแดนต่างๆได้อย่างรวดเร็วนะครับ เรามาดูกันบ้างครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ด้านภาษานะครับด้านแรกเลยนะครับเนื่องจาก ภาษาอังกฤษเนี่ยครับเป็นภาษาที่สำคัญเพราะว่าเป็นภาษาสากลที่ใช้ติดต่อกันทั่วโลกนะครับ ดังนั้นนะครับคือเราได้รับอิทธิพล จากภาษาคือ การใช้คำทับศัพท์ต่างๆนั่นเองนะครับเช่นคำว่าคอมพิวเตอร์นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่เรามาเรียกใช้อุปกรณ์ ที่เราใช้เนี่ยว่าคอมพิวเตอร์นะครับเป็นภาษาทับศัพท์ภาษาไทยไปแล้วนะครับอะไรครับไอศกรีมนะครับ ฟุตบอลนะครับโน้ตบุ๊ก กีตาร์เหล่านี้ได้รับอิทธิพลมาจาก ต่างชาติทั้งนั้นนะครับนักเรียนแต่เราใช้จนกลายเป็นอะไรครับส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไปแล้วนะครับ ต่อมาครับด้านศาสนาครับเนื่องจากสังคมไทยเนี่ยให้เสรีภาพแก่ประชาชนในการนับถือศาสนานะครับทำให้ มีชาวไทยส่วนหนึ่งนะครับนับถือศาสนาคริสต์ด้วย และอะไรบ้างล่ะที่ เราได้มาจาก การที่คนไทยนับถือศาสนาคริสต์ นะครับ หนึ่งเลยครับวันคริสต์มาสครับ วันที่ 25 ธันวาใช่ไหมครับ สัญลักษณ์ของวันคริสต์มาสก็คือซานตาคลอสนั่นเองนะครับ2ครับเวลาฮาโลวีนนะครับเป็นวันปล่อยผีของฝรั่งเลยนะครับก็ เราก็ มีการจัดงานจัดอะไร ตามที่ต่างๆนะครับเกี่ยวกับวันฮาโลวีนก็มีนะครับ3ครับวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนั่นเอง นะครับ ก็เกี่ยวกับเซนต์วาเลนไทน์นะครับคือเป็นวันที่ เราเนี่ยมอบความรักคือให้ดอกกุหลาบกับคนที่เรารักนะครับถ้าอย่างเห็นเด็กเล็กๆนะครับที่ครูอาทิตย์เคยเห็นนักเรียนทำก็คือเอาสติกเกอร์รูปหัวใจมาติดเสื้อให้กันนั่นเองนะครับ ต่อมาด้านสถาปัตยกรรมนาฏศิลป์และวรรณกรรมนะครับด้านสถาปัตยกรรมก็เรื่อง ที่อยู่อาศัยนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคนไทยเนี่ยสร้างที่อยู่อาศัยเป็นตึกแบบชาติตะวันตกเลยครับและมีการสร้างอาคารสูงๆเลยครับเพื่อให้มีพื้นที่ใช้สอย ในบริเวณเมืองเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าคนเยอะแออัดนะครับก็เลย ปรับใช้ของเขามา ด้วยนะครับมาใช้ในประเทศไทย นะครับการนำเครื่องดนตรีเข้ามาใช้ในการบรรเลงแล้วก็ การฝึกเต้นรำนะครับดนตรีเนี่ยเครื่องดนตรีก็คือเปียโนใช่ไหมกีตาร์ไวโอลินนะครับ การฝึกเต้นรำก็คือการเต้นบัลเล่นั่นเองนะครับ ต่อมาครับด้านวรรณกรรมนะครับก็สำหรับวรรณกรรมเนี่ยก็มีเรื่องที่สำคัญสำคัญก็คือ นิทานเลยก็สโนไวท์คนแคระทั้ง7นะครับ โรมิโอแอนด์จูเลียตนะครับเป็นเรื่องราวความรักของสองตระกูลนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับ นิทานก็คือที่ชื่อดังนะที่เราเคยได้ยินกันเช่น นิทานของอีสปนั่นเองคืออีสปเป็นคนเล่านิทานนะครับเช่นราชสีห์กับหนูบ้างอะไร หมากับเงาอะไรเนี่ยครับก็คือเป็นเรื่องที่อีสปเล่าทั้งนั้นเลยนะครับ ต่อมาครับด้านการแต่งกายครับจากเดิมเนี่ยคนไทยเนี่ยในอดีตเนี่ยผู้หญิงนุ่งโจงกระเบนใช่ไหมครับหรือผ้าถุงคาดเอวคาดแถบนะครับผู้ชายนุ่งกางเกงขากว้างนะครับคาดเอวด้วยผ้าขาวม้าเนี่ยก็กลับมาเป็น ใส่สูทนะครับผูกไทนะครับ ใส่กางเกงขายาวผู้หญิงก็มีการนุ่งกระโปรงใส่เสื้อเชิ้ตนะครับผมการแต่งกายที่เปลี่ยนไปนะครับ ด้านอาหารนี่เยอะแยะเลยนะครับอาหารชาติตะวันตกเนี่ยได้รับความนิยมแพร่หลายในปัจจุบัน คนส่วนใหญ่นิยมรับประทานนะครับเราเรียกอาหารพวกนี้ว่าฟาสต์ฟู้ดนะครับก็คือมันทำเร็วนะครับทำแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับมีอะไรบ้างครับ พิซซ่าครับ สเต็กนะครับผมแล้วก็ขนมปังนะครับเหล่านี้ได้รับอิทธิพลมาจาก ชาติตะวันตกทั้งนั้นเลยนะครับ วิธีรับประทานอาหารก็เปลี่ยนไปครับจากเดิมที่เราสมัยก่อนใช้มือเติบนะก็มีการใช้ช้อนนะครับแล้วก็ใช้ถ้วยชามนะครับที่ดูแปลกตาแล้วก็มีการพัฒนาขึ้นซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากชาติตะวันตกนั่นเองนะครับมีมีดด้วยนะครับไว้หั่นเนื้อหั่นอะไรนะครับมีดเล็กๆนะครับตามรูปที่ครูทินให้ดู ต่อมานะครับมาดูว่าสิ่งที่เราได้รับเนี่ยถ้าเราใช้ไม่ถูกมีผลกระทบอะไรบ้างนะครับอิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติเนี่ยมีผลกระทบต่อสังคมไทยอย่างกว้างนะครับที่สำคัญเนี่ยทำให้สังคมไทยมีความเป็นสากลยิ่งขึ้นนะครับคือเป็นสิ่งที่ดีของ การรับอารยธรรมนี้มาแต่การรับวัฒนธรรมต่างชาติมาโดยไม่คำนึงถึงความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติและสภาพแวดล้อมของสังคมไทยเนี่ยก่อให้เกิดผลเสียหลายด้านเลยครับ มีทั้งด้านเศรษฐกิจและด้านสังคมนะครับเรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับด้านเศรษฐกิจเลยครับ คนไทยสูญเสียเงินตราต่างประเทศให้กับ ผลผลิตจากต่างประเทศ คือเงินออกนอกประเทศเยอะจากอะไรครับ พวกแบรนด์เนมต่างๆ กระเป๋าแบรนด์เนมนะครับ ไม่ใช่เฉพาะกระเป๋าแบรนด์เนมอย่างเดียวนะครับ เครื่องสำอางนะครับ Chanel นะครับ ต่างๆที่ นำมาขายจากต่างประเทศเนี่ยมาขายในไทยเนี่ยคือมีราคาสูงทั้งหมดนะครับ ภาพยนตร์ต่างประเทศนะครับ โกยเงินนะครับ โกยเงินกับประเทศไทยไปมากเลย โดยเฉพาะ เรื่อง Avenger Iron Man เนี่ยครับ โกยเงินจากครูอาทิตย์ไปเยอะครับ เพราะครูอาทิตย์ตามดู แทบทุกเรื่องเลยไม่ใช่แทบเลย ทุกเรื่องเลยว่างั้นเองนะครับ สำหรับ Avenger นะครับ แล้วก็พวก Iron Man Spider-Man เนี่ยครับ ต่อมาครับผลต่อสังคมไทยเนี่ย คือการที่ ได้รับวัฒนธรรมของต่างชาติมาเนี่ย การ ทำให้คนไทยเนี่ยนิยมความเป็นปัจเจกชนนะครับ คือมุ่งที่จะพัฒนาตัวเองให้เจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองและสะสมวัตถุ เพื่อแสดงความมีฐานะสังคม คือเน้นวัตถุเพื่อแสดงฐานะนั่นเองนะครับทำให้ได้ ละเลยนะครับ วิถีชีวิตแบบไทยที่ชอบช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกันนะครับ ถ้าครูที่คิด พิมพ์ผิดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ เจอหลายคำนะครับ เช่น ละเลยพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่นะครับ ก็มีการทอดทิ้งผู้สูงอายุ หรือว่าบุพการีอะไรให้อยู่บ้านนะครับ หรือบางครั้งก็เกิด ที่มีข่าวคือไม่เลี้ยงดูพ่อแม่ นะครับ ขาดความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ก็คือเห็นแก่ตัวเรามากนั่นเองนะครับ ไม่เห็นแก่ เพื่อนร่วมโลกแล้วก็เพื่อนร่วมสังคมสักเท่าไหร่นะครับ ปัจจุบันขาดจิตสาธารณะเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมนะก็คืออะไรทำอะไรเนี่ยก็คิดถึงประโยชน์ส่วนตัวมากที่สุดนะครับ สำหรับ เสร็จแล้วนะครับ ก็นักเรียน ทำใบงานที่ 11 นะครับ ให้นักเรียนลอกลงกระดาษนะครับ กระดาษสมุดธรรมดาเลยครับ ก็คือเขียนชื่อเลขที่ชั้นนะครับ แล้วก็ใบงานที่ 11 วิชาประวัติศาสตร์ แล้วก็ ลอกตามนี้แล้วก็ตอบคำถามตามนี้เลยครับ ซึ่งถ้าดูคลิปนี้แล้วเนี่ยตอบได้แน่นอนนะครับ ไม่มีปัญหา นักเรียนลอกลงสมุดเสร็จแล้วก็ส่งครูประจำชั้นนะครับ เดี๋ยวครูประจำชั้นจะเอามาส่งให้ครูอาทิตย์เองนะครับ ง่ายๆครับ แค่7ข้อนะครับ สบายๆนะครับ อย่าลืมเขียนวันที่ด้วยนะครับ จะได้รู้ว่านักเรียนทำวันไหน นะครับ สำหรับวันนี้ก็จบการบรรยายเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
ท่านผู้ชม